ค่ะวันนี้อาหารบ้านๆครัว Janpen พาจัดจานเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆวันนี้มีมะม่วงเยอะค่ะก็เลยอยากจะเคลียร์มะม่วงเนาะค่ะก็ชิมดูแล้วอาจจะเปรี้ยวนิดนึงก็ปอกเปลือกแล้วก็เลยเอาเกลือทาแบบว่าไม่ต้องไปกินกับพริกเกลือนะคะก็ทาเกลือนิดนึงค่ะก็รสชาติกำลังดีค่ะเพื่อนๆไม่เปรี้ยวมากค่ะผู้ชายอาจจะไม่ค่อยชอบเปรี้ยวค่ะก็เลยต้องแอบทาเกลือไปนิดนึงค่ะก็ง่ายๆค่ะวันนี้เรามีสับปะรดที่ต้องเคลียร์ค่ะเพื่อนๆก็เลยต้องเอามาทำเหมือนเดิมค่ะก็ใช้ทุกส่วนค่ะก็อันไหนที่ใช้ได้ก็ใช้อันนี้จะใช้ องุ่นเขียวค่ะเป็นแนว ขอบนอกด้วยแต่ว่าเนื่องจากว่าเราพยายามที่จะให้องุ่นเขาตั้งได้ในรูปพอดีเนาะเราจะไม่หั่นตรง ปอกหัวก็เลยต้องจัดอันนี้ไปก่อนจัดเอามะม่วงระวางก่อนแล้วค่อยเอาองุ่นเข้ามาค่อยๆดันไปทีละนิดละนิดค่ะก็ง่ายๆวันนี้ค่ะแค่อยากให้ทุกคนได้ทานผักผลไม้เราได้ง่ายขึ้นอันนี้จัดถวายพระด้วยค่ะเพื่อนๆก็จะอาศัยความปราณีตนิดนึงค่ะเมื่อเราทำอะไรที่สวยงามปราณีตอานิสงส์เราก็จะได้สิ่งที่ปราณีตสวยงามเนาะการจัดผลไม้ก็ดีการจัดจานอาหารก็ดีถ้าเราทำด้วยความปราณีตเราทำด้วยความตั้งใจ เวลาบุญส่งผลเราก็จะได้เจอแต่สิ่งที่สวยงามสิ่งที่ปราณีตค่ะก็พยายามทำเนาะก็เป็นการฝึกใจของเราด้วยค่ะฝึกความใจเย็นกับเพื่อนๆฝึกความ รอคอยกับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นเนาะก็เราบางทีเราไม่รู้หรอกว่าเราจะจัดออกมารูปแบบไหนแต่ว่าเราก็เห็นผลไม้เราก็ทำมาอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีหลักสูตรไม่มีไอเดียเลยค่ะการจัด ก็ทำไปเรื่อยค่ะอาหารบ้านๆครัว Janpen ทำไปเรื่อยค่ะไม่มีหลักการเลยค่ะก็ ตรงขอบนอกก็จะไล่สีของมะม่วงไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ตัดเขียวด้วยองุ่นเขียวค่ะก็เป็นขอบนอกแล้วก็หั่นให้เขาสามารถที่จะวางได้เนาะค่ะก็เป็นไอเดียวันนี้ค่ะเหลืองเยอะเหลืองเขียวค่ะเคลียร์ของค่ะสับปะรดก็แบบว่าจะไปแล้วค่ะแต่ว่าก็เสียดายก็เอามาหั่นค่ะก็มีมะม่วงมี องุ่นแล้วก็มีสับปะรดก็ตัดสีแดงด้วยสตรอเบอรี่หน่อยนึงค่ะ ก็จัดตรงกลางให้อันนี้เราจะลองหั่นสตรอเบอรี่เอาด้านเล่นสีขาวแดงนิดนึงค่ะก็จะไม่คว่ำลงค่ะก็จะจัดแบบใหม่ค่ะก็เป็นรูปดอกไม้แฉกออกมาค่ะก็ดูโดดเด่นไปอีกแบบนึงค่ะจากที่เราเคยคว่ำลงอันนี้เราเอาให้โชว์สีแดงขาวของสตรอเบอรี่เนาะค่ะก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆไอเดียการจัดจานวันนี้เหลืองเยอะค่ะวันนี้เคลียร์มะม่วงค่ะก็ได้อยู่เนาะค่ะก็ลองไปทำกันดูค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูเพจอาหารบ้านๆครัว Janpen นะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์และให้กำลังใจกันมาตลอดนะคะสู้ต่อไปด้วยกันนะคะท่านใดที่ยังไม่ผ่านก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ต่อไปนะคะสู้ด้วยกันค่ะ